และ planner หน้านี้ครับ มีไว้เพื่อพวกเราเทรดเดอร์โดยเฉพาะครับ มันคือหน้าที่เอาไว้ให้เราครับ บันทึกออเดอร์ในการเทรดของเรานั่นเอง หรือที่เรียกว่า Trader Record ครับ ซึ่งหน้านี้ถูกออกแบบมาให้เราบันทึก 1 ออเดอร์ครับ เห็นไหมว่า 1 ออเดอร์ของเราอ่ะ มันมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะมากๆครับ ถ้าเราครับอยากที่จะเป็นคนที่ มีรายละเอียดที่ชัดเจน มีข้อมูลที่เฉพาะเจาะจงครับ ให้เราสามารถที่จะกลับมาดูและรีวิวตัวเองได้ว่าในแต่ละออเดอร์เนี่ยมันมีข้อมูลอะไรบ้าง เราสามารถใช้ format อันนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งหน้านี้ครับ เราฮะสามารถเขียนได้ 1 ครับ ผลิตภัณฑ์ครับคืออะไร ถ้าเบิดเป็นทองคำก็เขียนว่าทอง หรือโกก็ได้ครับ ต่อมาครับคือ order type ครับ เป็น order แบบไหน order ครับก็จะมีทั้งแบบ pending ได้เลยเนาะอาจจะเป็น buy หรือ sell limit เนาะ หรืออาจจะเป็น order ที่กดเปิดเลย เปิดมือเลย ซื้อเลยหรือว่าขายเลย ที่เรียกว่า buy now sell now ก็เขียนครับว่ามันเป็น order แบบไหนในช่องนี้นะครับ สมมุติครับผมทำการวาง buy limit ครับ ก็เขียนว่า buy limit strategy pattern ก็คือกลยุทธ์หรือว่าระบบเทรดที่เราใช้ครับ ซึ่งผมก็อาจจะเขียนตรงนี้ครับว่าเป็นระบบเทรด A ของผมครับ ต่อมาครับ entry ครับคือราคาเข้าครับราคาที่เท่าไหร่อาจจะเข้าที่ราคาทองที่ 2,525 และมาดูครับว่าระยะทำกำไรล่ะ เท่าไหร่เอ่ย ซึ่งระยะทำกำไรครับ เราจะดูเป็น 2 อย่างคือจำนวน จุดกับจำนวนเงิน แยกเป็น 2 อันนะครับจำนวนจุดครับก็สมมตินะออเดอร์นี้ถ้าผมเข้านะครับ ผมอาจจะตั้ง ระยะเก็บกำไรที่ 500 จุด แล้วก็เขียนเข้าไปว่า แล้วก็เขียนตรงนี้ครับว่า 500 ส่วนเงินครับก็อาจจะเป็นจำนวนเงิน 100 เหรียญ 500 จุดก็เขียนลงไปแบบนี้ได้เลย และต่อมาครับ เรามาดูช่อง TP1 TP2 ครับ ตรงนี้ครับ ให้เราเขียนราคาจุดที่เราจะเก็บกำไรครับ อย่างเช่นผมอาจจะเขียนว่า 500 จุดใช่ไหมซึ่ง 500 จุดครับ มันก็จะเท่ากับว่าผมจะเก็บกำไร TP1 ครับ ซึ่งแปลว่าผมจะเก็บกำไร TP1 ครับที่ ราคา 2,530 แต่ TP2 ครับ ผมอาจจะไปเก็บไกลกว่านั้นฮะ ไปเก็บที่ 2,545 ก็ได้ ก็เขียนเป็นราคาเอาไว้ตรงนี้นะครับ และ SL ครับก็คือจุดยอมของเรา เรายอมเท่าไหร่ล่ะ ถ้าเรายอม 500 จุด ตรงนี้ก็เขียนเป็นราคาครับที่ 2,520 และตรงช่องระยะยอมขาดทุนครับ ตรงนี้เราก็เขียนเป็นจุดครับที่ 500 จุดเช่นเดียวกัน จำนวนเงินที่ยอมเสียก็คือ 100 เหรียญ Risk ต่อ Reward ครับ นี่คือ RR ครับ ระยะการเก็บเท่าไหร่ ถ้าเกิดเราเก็บที่ TP1 ครับที่ 500 จุด ยอมที่ 500 ก็ 11 ใช่ไหม500 500 RR เราก็ 11 ตัวนี้ก็ให้เขียนว่า 11 ครับ แบบนี้เลย ส่วน lot size ครับ ก็แล้วแต่ครับว่าเท่าไหร่ครับ ยกตัวอย่างนะอาจจะเป็นที่ 0.1 lot แต่จริงๆแล้วเราต้องมานั่งดูนะคำนวณกลับหลังไปนะครับว่า 500 จุดเนี่ย เท่าไหร่ถึงจะได้เงินที่ 100 เหรียญนะ อันนี้เขียนเร็วๆให้ทุกคนเห็นนะครับ เสร็จแล้วครับ ตรงนี้ครับ ช่องต่อมาฮะ entry date กับ time ฮะ ก็ให้เราใส่ว่าออเดอร์เนี้ยเราเข้าออเดอร์เวลาไหนวันไหน สมมติถ้าผมมีออเดอร์วันนี้เลยที่ผมอัดวิดีโอนี้นะครับผมก็จะเขียนว่าวันที่ 28 ครับ เดือน 11 ปี 24 ครับ เวลา 15 นาฬิกา เวลาเข้าออเดอร์ เสร็จแล้วตรงนี้ครับข้างล่างครับ เราก็เขียนด้วยว่ารูปแบบในการเข้าเนี่ย มันเป็นแบบไหน ตรงนี้เราจะวาดรูปก็ได้นะครับ จะวาดว่าอ๋อมันเป็นรูปแบบแบบนี้ไง นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ให้เราเข้าไปตรงนี้เลย นี่นี่รูปแบบแบบนี้ buy ตรงนี้นี่นี่นี่ TP ข้างบนนะจ๊ะ SL ข้างล่าง ก็เขียนครับรูปแบบได้เลย และข้างล่างนี่ครับคือ checklist ครับในการเข้าเทรดครับ ใช่ครับ เราเขียนไว้แล้วว่ากลยุทธ์ที่เราเข้าคืออะไร ตรงนี้ครับคือรายละเอียดปลีกย่อยครับของระบบเทรดของเรา ว่ามันมี checklist อะไรบ้าง อันนี้สำคัญมาก ๆ ครับ เพราะบางทีอ่ะเรามองเผินๆออเดอร์ให้เราเข้าอ่ะเราอาจจะคิดว่าเราเนี่ยทำตาม checklist 100%แล้ว แต่ช่องนี้แหละทุกคน ถ้าเรามานั่งดูดีๆนะ เราอาจจะเจอว่าเราอาจจะข้ามบาง checklist ไปก็ได้ สมมติครับทำไมมีเรื่องเทรนด์ครับ เรื่องโซนครับ เรื่อง Fibo เรื่อง Divergence พอเราเขียนแยกย่อยมาอย่างเงี้ย แล้วเรามาติ๊กตามนะครับว่า อ๋อ โทษทีมันผิดตั้งแต่เทรนด์เลยก็ได้ โซนเนี่ยดูใช่ Fibo อ่ะถูกต้องมี Divergence มีเราถึงเข้าเทรด แต่เราดูเทรนด์น่ะผิดเรื่องเทรนด์ไม่ผ่านตั้งแต่ต้น แปลว่าเราก็จะไม่ได้ติ๊กข้อนี้เนาะเราก็จะกากบาทไว้ ซึ่งตรงนี้ครับเป็นตัวทำให้เรากลับมาสะท้อนได้เลยว่าออเดอร์ที่เราเข้าอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยมันตรงตามระบบ ตรงตามเทคนิคของเราหรือเปล่า และตรงนี้ครับเราก็มาดูครับว่าผลลัพธ์ในการเทรดเป็นยังไง ดูจากวันและเวลาที่เราออกออเดอร์ก่อน สมมติเนาะออเดอร์นี้ครับเราเข้าตอน 10 17นาฬิกาใช่ไหมครับ เราอาจจะออกวันเดียวกันครับ ในอีก1ชั่วโมงต่อมาเป็นเวลา 18นาฬิกาครับ ผลลัพธ์ออกมาอาจจะแพ้แล้วก็คิดติ๊กว่าแพ้ เราก็ให้เหตุผลครับว่าทำไมแพ้ ซึ่งเหตุผลอันเนี้ยแน่นอนท่านในตัวอย่างนี้ครับทุกคน เราไม่ทำตาม checklist ถูกต้องไหมเหตุผลของเราอาจจะเป็นว่า ไม่มีเทรนด์ <laughs> ไม่มีเทรนด์หรือว่าไม่ตรง checklist ก็ได้ครับ ไม่ตรง checklist แบบนี้เนาะเป็นเหตุผล เสร็จแล้วครับพอจบออเดอร์ครับเราก็มานั่งเช็คด้วยว่าแล้วอารมณ์เนี่ยอันนี้จากวันนี้เนาะก็เป็นออเดอร์นี้ด้วยนะครับเราดูที่อารมณ์ของออเดอร์นั้นๆเลย อารมณ์ happy ไหมตอนเข้า ถ้าเราเข้าไปแล้วยังรู้สึกกังวลเนาะนั่งเปิดดูแบบยังกลัวว่ามันจะไป SL ไหมแล้วพอตอน SL เนี่ยเรารู้สึกแย่มากเลย รู้สึกถึงความสูญเสีย เราก็อาจจะติ๊กว่าอุ๊ยอารมณ์ไม่ดีเลยอะออเดอร์นี้ แต่ครับทุกคนฮะถึงแม้ว่าเราแพ้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้มีอารมณ์ร่วมฮะ ยังรู้สึกสนุกกับการเข้าไม้ต่อไปอยู่ เราก็อาจจะให้ตัวเองเป็นอารมณ์ happy ก็ได้ครับ ถึงแม้ว่าไม้นั้นจะไม่ได้ TP ก็ตาม และต่อมาครับเรามาให้คะแนนตัวเองครับกับออเดอร์นั้นๆ ว่าเท่าไหร่ 1-5 ถ้าเราพอใจมากๆเลยครับให้เต็ม 5 แต่อย่างสมมุติครับ ตัวอย่างนี้เราไม่ได้ทำตาม checklist ใช่ไหมครับ แล้วก็จะให้ตัวเองแค่ 2 ครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำตาม checklist มีพื้นที่ให้เราปรับปรุงและพัฒนาได้เสมอครับ และนี่ครับคือ วิธีการทั้งหมดครับในการใช้หน้านี้ในการบันทึก ออเดอร์ในการเทรดของเราเพื่อสะท้อนทั้งอารมณ์และเทคนิคของเราได้อย่างแม่นยำมากขึ้นครับ